ถืกปะ โอ้ ถืกนะครับ โอ้ เบ็ดเกือบถอนนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ครับ ตัวโลนะครับ ตัวนี้ ตายอีหลีครับ แต้มสอง โอ้ ถืกปลาครับ ปลาค่อ นี่ครับ ติดเรียงคันเลยนะครับ ท้ายๆ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับ มื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชมมายามเบ็ดกู้เบ็ดกันนะครับผม ที่เฮาใส่ไว้กันเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเมื่อคืนนี้เฮาก็เอาไปหลายตัวนะครับ ไปลุ้นกันยามเช้าว่าเฮาจะหมานบ่นะครับ มื้อนี้เฮาก็ห่างหายไปโดนนะครับ เฮาเพิ่งกลับมาใส่กันนำมื้อนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับ กับหมายที่เฮาใส่กันมื้อนะครับ นี่ หมายใส่เบ็ดเฮานะครับ โอ้ นายพรานหลายนะครับ โอ้ หลังนี้เฮาเป็นจั่งซี้ หลังแรกเฮาก็เป็นจั่งซี้แล้ว ถืกบ่ครับ ถืกบ่ โอ้ ถืกนะครับ โอ้ เบ็ดเกือบถอนนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ครับ ตัวโล ใส่โล ใส่โล เกาะตาเลยนะครับ ใส่โลครับผม ครับ รุ่นใหญ่มากนะครับ ตัวแรก แหกหมานเลยครับผม ตัวใหญ่เลย โอ้ ถืกอีกแล้วครับคันนี้ โดนอีกแล้ว น่าจะตายนะ ตายปะครับ ท้องขาวพะลอนละ น่าจะตายนะครับตัวนี้ ตายอีหลีครับ แต้มสอง ไปครับผม ข้างหน้า โยกแล้วครับ โอ้ย โยกแล้วครับ โยกแล้ว โยกแล้ว โยกแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ปลาช่อน ไป กินกันยาวๆ นะครับ นี่ครับ หมายเบ็ดนะครับ ข้างหน้าเอาเลย เห็นแต่คางเลยครับผม เห็นแต่คางก็ร่อนเลยครับนี่ น่าจะติดเบิดคืนนะ ตายบ่ โอ้ ตายเลย เสือกเบ็ดคิวเบิดนะครับนี่ มันดึงครับ ติดบับ ไป ใกล้จะเบิดแล้วครับผม โอ้ ถืกปลา กับปลาค่อ นี่ครับ นี่ถืกอีกอะ ถืกเรียงคันเลยนะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตายคาเบ็ดเลยครับนี่ โอ้โห ตายคาเบ็ดเลยนะครับ ปลาตัวบ่ใหญ่เนาะ ครับ เหลือบ่กี่หลังแล้วครับผม คันนี้ก็ถืก ติดเรียงคันเลยนะครับนี่ ถืกบ่ ถืกครับผม ติดเรียงคันเลยนะครับ ท้ายๆ นี่ครับ โอ้ย ถืกแล้วครับผม ข้างหน้าเฮา หลังนี้ก็ถืกอีกครับนี่ แต่ว่าตาย ติดเรียงคันเลยครับผม เนี่ย แอวนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ เบ็ด เรียงคันเลยนะครับ ข้างล่างสุดท้ายเฮาแม่นเบิดเลยครับนี่ อ้าว นี่ถืกเบิดเลยนะครับนี่ โอ้ พู้นนะ คันนี้ก็ถืก ถืกเรียงคันเลยครับผม โอ้ เชือกเบ็ด ครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบ็ดหักนะครับ ผมจะใส่ข้างมุม ครับ เบ็ดเบิดแล้วครับผม ผลงานเช้านี้เฮานะครับ นี่ครับ ได้ปลา 10 ตัวนะครับผม ครับ ผลงานยามเช้าเช้านี้เฮานะครับผม หมายกับหมายดงปลาค่อนะครับ โอ้ หลายครับผม นี่ ผลงานยามเช้านะครับ ก็ว่าพอได้หมานอยู่นะครับผม ครับ ปลาค่อล้วนนะครับ ติดเบ็ดเฮาครับ นี่ครับ ผลงานยามเช้านะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ